มึงลองตีเจ้าตัว golem ซิว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์ค่อนข้างอู้ oh my god อุ้ยเอาเรื่องว่ะกิจร้อนแรงจัดอ่ะอู้ โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast นั่นเองก็วันนี้นะครับเราก็กลับ <laughs> พี่เห็นจอดเด็ดด้วยกิจ ซึ่งวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวพวกเราทั้งสองคนนะฮะจะมาเอาชีวิตรอดกันภายในเกม Minecraft กันนั่นเองแต่ว่าสำหรับการเอาชีวิตรอดของเราภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมมันจะไม่ใช่การเอาชีวิตรอดในรูปแบบของ
ครับผม
easy easy เท่านั้นนะฮะกิจมึงรู้ไหมว่าตอนนี้นะ Minecraft เขามีการอัปเกรดอะไรเข้ามามากมายหลายอย่างเลยนะเว้ยน้องรักเข้าใจไหมมันไม่ได้มีแค่ดาบที่มันอยู่ภายในเกม Minecraft เลยนะเว้ยแต่ว่ามันมีดาบอื่นๆอีกมากมายนะคุณผู้ชมที่มันทำการอัปเกรดเข้ามาภายใน
ครับ
Minecraft เวอร์ชัน 1.17 นั่นเองอ๋อ แต่จริงๆแล้วเราก็
อา
เล่นอยู่ในตัว 1.16
16
แต่ว่านี้เขาเรียกว่ามันเป็นคอนเทนต์ไงที่แบบว่าอยากให้เพิ่มใน Minecraft เวอร์ชัน 1.17 อะไรประมาณนี้เข้าใจไหมโอเคเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดตามกด
อ๋อ ครับ
subscribe พวกเราทั้งสองคนกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเองนะฮะโอเคกิดไปเดี๋ยวเราไปทำการหาไม้กันเลยดีกว่านะน้องนะรู้สึกว่าตรงนี้ก็มีไม้เยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ทำการโด
มาตอนนี้แบบพี่ เย้
เขาบอกว่าภายใน Minecraft เวอร์ชันนี้นะกิจนะมันจะมีกล่อง chest อยู่เว้ยซึ่งภายในกล่อง chest นั้นน่ะมันจะมีวัตถุดิบการทำอุปกรณ์ชิ้นใหม่ของ Minecraft เวอร์ชัน 1.17 อยู่เว้ยเพราะฉะนั้นน่ะเราสองคนต้องทำภารกิจเพื่อทำการไล่ล่าหาอุปกรณ์ชิ้นนั้นเว้ยกิจโอเค
อ้าว
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชม
ได้เลยพี่โอเคครับผม
ได้เดี๋ยวเราจะให้กิจนะฮะคุณผู้ชมเป็นคนหาของนะฮะส่วนเราจะยืนตัดไม้โง่ๆ <laughs> โอเคเอ้ยเก็บมาได้ตั้ง9เนี่ย้
โอ
โอเคกิจมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถหากล่อง chest ที่อยู่ภายในหมู่บ้านนี้กันได้หรือเปล่านะฮะคุณผู้ชม เริ่มจากหมู่บ้านหลังนี้ก่อนละกันหลังนี้ไม่มีเว้ยเฮ้ยไปคนละหลังเว้ยไปคนละหลังเว้ยเก็บดูซิว่าแถวนี้มันจะมีกล่อง
เฮ้ย
chest อะไรหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวดูดิว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างรู้สึกว่าภายในกล่องเราจะมีอยู่3อย่างไว้กิจก็คือ
ว้าว
water แล้วก็มีไฟ
อะ
powder แล้วก็มี glowstone นะฮะคุณผู้ชมไอ้กิจมึงอยากได้อะไรมึงเลือกมา3อย่างเนี้ยมึงอยากได้อะไรเลือกมาเลยเลือกมาเลย
อ่า
เอาอะไรสักอย่างหนึ่งมึงเอาสักอย่างหนึ่งเอาสักอย่างหนึ่ง
โกสโตนพี่
เลือกไปมึงเอา glowstone ไปถ้างั้นเดี๋ยวกูจะเอาไฟไปละกัน มาลงมาลงมาลงมาอันเนี้ยเนี่ยมัน มึงไปตีมัน <laughs> มึงไปตีมันเดี๋ยวมึงเห็น golem ไหม golem กำลังจะพุ่งมาหามึงเลยนะกิจนะโถเอ้ยมึงนี่แม่งหลังจากที่เราได้ในส่วนของวัตถุดิบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องกิจคิงเนอร์หลังจากนี้น่ะเราก็ต้องทำการ craft อุปกรณ์ชิ้นนี้ออกมานะฮะคุณผู้ชมซึ่งวิธีการ craft นะน้องกิจนะก็คือเราก็ใช้
ครับเป็นไงอะ
stick โง่ๆเหมือนเดิมแล้วก็ทำการใช้วัตถุดิบที่เราได้ทำการขโมยมาก็ craft เหมือนดาบเหมือนเดิมเว้ย แค่นั้นเองเว้ยกิจมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า simple มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้
ว้าว
เน่เน่เน่พี่ได้เอาไฟมาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยกิจไหนลองตีดิมึง
แล้วอันนี้มัน
ลองตีเจ้าตัว golem ซิว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์ค่อนข้างอู้
กู้
โอ้ my god อุ้ยเอาเรื่องว่ะกิจร้อนแรงจัดอ่ะอู้เฮ้ยร้อนแรงจัดว่ะไอ้กิจโอ้
ร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรง
อู้เอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมโอ้โหโคตรสุดยอดเลยเน่เน่เน่ของพี่เนี่ยมันจะเป็นไฟเว้ยซึ่งอุปกรณ์ที่เราทำการ craft มานะฮะคุณผู้ชมมันจะมีเอฟเฟกต์เว้ยอย่างของไอ้กิจเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้กิจก็จะมีเอฟเฟกต์ของตัวของเจ้าดาบชิ้นนั้นนะฮะคุณผู้ชมส่วนของเราเนี่ยเราก็ได้เอฟเฟกต์ไฟมาด้วยนั่นเองอ๋อ นี่เน่นี่เน่
มีเอฟเฟกต์ speed ด้วยพี่
นี่เน่เอ้ยใช่เหรอ
มีเอฟเฟกต์ speed ด้วยพี่
ไม่น่าละทำไมเมื่อกี้เราเห็นไอ้กิจนะ
พี่ลองกด E พี่
ไม่เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์แต่ละอันเนี่ยมันอยู่ที่ดาบชิ้นนั้นเว้ยกิจเข้าใจปะ
อ๋อ
ไปกิจขึ้นไปเอาของอีกชิ้นหนึ่งมานะน้องรักนะอีรู้สึกว่าอีกชิ้นเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของน้ำนะฮะคุณผู้ชมส่วนผมนะครับเราจะไปหาในส่วนของดินกันนะฮะคุณผู้ชมว่าดินเนี่ยก็สามารถทำการ
อยากรู้ว่ามันคืออะไร
craft ดาบได้นะฮะมาให้กิจทำการ craft ดาบก่อนนะคุณผู้ชมซึ่งดาบรอบนี้ที่กิจได้ทำการโดมานะฮะมันก็คือดาบน้ำนั่นเอง
เอ๊ อุ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องวะ
ทีเดียวตายเลย
เฮ้ยทำไมมันรุนแรงงี้วะโอ้โหเฮ้ยไปกิจไปดูจากทรงแล้วผมคิดว่าเราสองคนน่าจะพร้อมที่จะโซโล่กับพวกเหล่า monster ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมกิจมึงว่าแถวนี้มันจะมีหลุมให้เราเปล่าวะแบบหลุมเข้าไปอะ
ครับ ไม่น่ามีนะพี่
หลุม ไม่มีเหรอวะแต่เราต้องดูนะฮะคุณผู้ชมว่าเอ้า
แต่ว่าผม ว่าผมต้องถือดาบอะไรนะพี่ วิ่งไวดี
อ๋อถือดาบแล้ววิ่งไวนะฮะทำไมเราถือดาบแล้วเหมือนมันช้าลงวะคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยแต่ว่า
เอฟเฟกต์อะพี่
เอฟเฟกต์พี่มันเยอะไงกิจเฮ้ยเราเจอถ้ำว่ะกิจเราเจอถ้ำว่ะ
ทำรีบไปพี่
รู้สึกว่ารอบนี้นะฮะคุณผู้ชมเราน่าจะสามารถที่จะลงไปประจนภัยกันได้นะฮะโดยที่เราไม่ต้องเกรงกลัว monster เลยนะกิจนะไปเดี๋ยวส่งแล้วพี่คิดว่า
พี่ครับ
เราสองคนพร้อมที่จะกอบโกยแร่ว่ะเฮ้ยกิจเดี๋ยวก่อนนะทำไมทางมันตันวะเอ้า what
จะทำไมถ้ำมันมีแค่เนี้ย
ไม่รู้สึกว่าเราน่าจะมาผิดทางนะฮะคุณผู้ชมนี่เราต้องมาด้านนี้อะโธนี่ไงลงมาด้านนี้
อ๋อ
ไอ้กิจนี่มันซื่อบื้อจริงเลยอ้าวไม่มีทางวะ
อ้าวก็มันตัน
ไอ้กิจมึงเมื่อกี้จะขุดลงไปเลยเหรอวะโอ้โหนี่ไงตรงนี้อะโถนะต้องให้พี่สืบอะกิจโอ้แย่อ้าวตันอีกแล้ว
อ๋อโอเค
What the fuck
อ้าว
ไหนวะมีหลุมไหมตรงเนี้ยไหนลองขุดลงไปดิกิจไม่แน่มันอาจจะมีหลุมอยู่ใต้ช่องนี้ก็เป็นไปได้นะฮะไอ้กิจลองขุดลงไปแบบตรงๆดิลองขุดไปแบบ
ครับผม ต้องลองพี่
ตรงๆลองขุดไปตรงๆนะฮะไม่แน่คือแบบเราขุดลงไปแบบตรงๆเนี่ยเราอาจจะเจอถ้ำอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะเป็นไงกิจเป็นไงดูดิว่าเป็นยังไงเป็นยังไง
ต้องลองต้องลองต้องลอง ต้องลอง ไม่เจอพี่ไม่เจอพี่
แล้วมึงลงไปซะสูงใช่นะน้องกิจนะถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะหาหลุมใหม่ให้เรานะเพื่อที่เราสองคนเนี่ยจะได้ลงไปประชนภัยกันนะฮะคุณผู้ชมนี่เน่โอ้
โอ
เฮ้ยโอ้ยกิจมันเผาให้อัตโนมัติเลยเว้ยกิจนี่ไงเฮ้ยโคตรเท่อะคุณผู้ชม
้ โอ
รู้สึกว่าเอ้ยอ๋อ
้ ก็เท
ดูเหมือน่ ไอ้กิจอ๋อพี่เข้าใจแล้วเว้ยดูเหมือนกับว่าพี่อ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องทำการโจมตีแล้วเว้ยกิจคือมันไม่อัตโนมัติเว้ยกิจเข้าใจปะ นี่
ว้าว
เดี๋ยวพี่จะทำการสาธิตให้เจ้าดูนะอย่างเช่นพี่เดินเข้ามาใกล้ๆใช่ไหมกิจแล้วก็ทำการถือดาบเห็นไหมเฮ้ยถือดาบปุ๊บแล้วคือแบบว่าเอาเฮ้ยแม่งตกน้ำว่ะเอ้ยนี่เนี่ยอ๋อ
ว้าว
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
ร้อนแรง
โอ้โหร้อนแรงแค่เดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะคุณผู้ชมเพียงแค่นี้นะฮะมาพวกนี้เนี่ยมันก็พร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อเลยนะครับเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
ใช่
กิจมึงรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
พี่แต่ผมว่าผมไม่ควรถือดาบน้ำอ่ะพี่
ฮะ ทำไมวะหรือว่าดาบน้ำมันกากเกินไปวะฮะกิจฮะ
มันช้ามากเลยพี่อืดอืดมากเลย
มันอาจจะ slow motion โอ้โห หลุมนี้ใหญ่เวอร์ว่ะน้องกิจคิงเนอร์มันถือว่าเป็นอะไรที่น่าผจญภัยรู้สึกว่าตอนนี้เราได้ดินมานะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะเราได้ดินอ้าวแล้วน้ำกูไปไหนนะฮัลโหลอ้าวดินกูมาอ้าวน้ำไปไหน
ปุ๊บ
what เราได้น้ำมาแล้วดินผมหายไปไหนก้อนหนึ่งวะเนี่ยคุณผู้ชมเอาใหม่นะ ปึ๊บคราฟไปรู้สึกว่าเราน่าจะสามารถทำการคราฟดาบได้นะผมแต่ว่าดาบที่เราต้องการเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับโอเคกิจตอนนี้พี่คิดว่าเราสองคนน่าจะพร้อมลงไปจนภัยแล้วนะโอเคปุ๊บไปแล้วครับผมนี่ <laughs> ไม่มึง hardcore จังวะกิจโอเคมา
อ้าว
เรามาเก็บแร่กันดีกว่าเว้ยกิจมาเรามาเก็บแร่กันดีกว่าคุณผู้ชม
เก่ง โอ
รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราสามารถที่จะเติมเต็มนะฮะความสุขของเราได้นะฮะนั่นคือการเก็บแร่นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมนี
้ ค่รับ
เฮ้ย monster เยอะป่ะโอ้โหกิจแม่งสู้อ่ะคุณผู้ชมไอ้กิจนี่แม่ง
ไหนพี่
<laughs> ไอ้กิจแม่งมีดาบแล้วแม่งห้าวจริงไปเฮ้ยรู้สึกว่าพี่เจอตัว creeper อยู่แถวนี้นะเว้ยกิจแต่ว่าโอ้ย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 โดนคู่โดนคู่พี่ก็โดนพี่ก็โดน <laughs> ใช่เหรอโอ้โหอ๋อมันอาจจะโดนเอฟเฟกต์ไงคุณผู้ชมใช่ไหมมันโดนเอฟเฟกต์ไปมันก็เลยเหมือนกับว่าโดนมันก็เลยกลายเป็นcreeper
นี่นี่อุ้ยอุ้ย โอ้พี่ มันกลายเป็น creeper charge พี่ ใช่มันโดน ใช่
นะฮะคุณผู้ชมทำไมรอบนี้เหมือนกับว่าเราจะไม่เจอ monster เลยว่ากิจหรือเพราะเราเก่งเกินไปวะน้องรักฮะทำไมมันดูแบบ monster มัน
น่าจะเก่งเกินไป
<laughs> monster มันดูแบบว่าหายไปหมดเลยนะคุณผู้ชมเอ้ยตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้
นี่โอ้เจอ
ย มานี่เน่นี่เน่ร้อนแรงร้อนแรงเว้ยกิจเอ้ยกิจด้านล่างมีว่ะ 12 นาฬิกามีว่ะ12
โอ้
นาฬิกามีว่ะกิจอ้า เอ้ยเอาเรื่องมากิจเฮ้ยกิจกันเฮ้ย
พี่ creeper
โอ้โคตรนะคุณผู้ชมเกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะก่อนนี่เน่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 เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องโอ้ยโอ้โอ้ my goodness bro oh my goodness bro โอเคโอเคเฮ้ยนี่สิกิจนี่สินี่คือสิ่งที่เราต้องการเว้ยน้องกิจเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเราลองดูดิโอ้โหลงไปได้เยอะว่ะกิจเฮ้ยถ้าเกิดดีไม่ดีรอบนี้นี่คือเราอาจจะเจอในส่วน diamond ก็ได้นะเว้ยกิจนะดูจากทรงแล้วเนี่ยแต่ว่าเราไม่มีเนื้อเลยว่ะกิจพี่มีแค่เนื้อเน่าวันหนึ่งว่ะ
ใช่พี่ พี่
พี่ได้เนื้อเน่ามาแค่เดียว
ก็นี่ผม
<laughs> ไหนไหนไหนโอ้ขอบคุณครับรู้สึกว่าน้องกิจเป็นบุคคลที่ใจดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมนี่โอเคเอ้ยกิจพร้อมยัง
พี่ดูนะครับ พี่ดู พี่ดูดูดูนะดูนะ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังเออปุ๊บโบะ
ดูนะดูนะ ดูนะดูนะ
โบะอ้าอ้าอ้า What the fuck แล้วทำไมพี่ระเบิดไว้กิจ โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ TP นะฮะ TP ไปหาน้องกิจคิงเนอร์ แล้วทำไมพี่ถึงระเบิดไว้กิจงงมากเลยวะโอ้โห เฮ้ยรู้สึกว่าเมื่อกี้เหมือนกับว่าค้างคาวมันก็จะตายด้วยนี่นะคุณผู้ชมอ่ะแล้วเราลงมานี่เราหาทางขึ้นไม่เจอนะกิจเฮ้ยกิจพี่เพิ่งเห็นว่าพี่ได้นี่ด้วยว่ะพี่ได้หัว
พี่ เอ้ย
creeper เว้ยเอ้ย
ใช่พี่มัน
คือแบบนานๆอ๋อนานๆที่เราจะได้หัว
เมื่อกี้นี้มันน่าจะเป็นชาร์คิปเปอร์พี่
creeper ทีนะฮะคุณผู้ชมทำให้พวกเราสองคนเนี่ยถือว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่แล้วกันนะเฮ้ยกิจมึงว่าจะได้ปะได้ปะ
ที่มันได้เพราะว่าได้เพราะอันนี้ไงหัว creeper พี่
เฮ้ยน้ำเนี่ยเจ้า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 เฮ้ยนี่ไงโอเคโอ้
น้ำ
โหตีครั้งเดียวแม่งตายเลยว่ะกิจ
โอ้ ช็อต
เขาเรียกว่าไงนะ one shot one kill อ่ะคุณผู้ชมอ๋อ
one shot
เฮ้ยกิจเราเจอทองทองเอ้ยนี่แน่เก็บมาน้องกิจคิงเนอร์แต่ว่าตอนนี้พวกเราสองคนมีเหล็กก็จริงครับคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่ได้เผากันสักคนเลย
เอ้ยพี่เจอทอง
<laughs> เราไม่สามารถเก็บทองได้ใช่ไหมน้องกิจฮะ
ยังเลยพี่
เราไม่สามารถเก็บทองได้ใช่ไหม
ใช่พี่ต้องหาเหล็ก
โอ
หาถ่านก่อน้พี่หาถ่านก่อน
โอเคโอเคถ้างั้นเราหาถ่านนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการเก็บแร่ให้น้องกิจคิงเนอร์นะฮะว่าตอนนี้เราเจอแร่มาแบบเยอะมากๆนะฮะเก็บเอาเก็บไปเก็บไปแล้วกันนะคุณผู้ชมเรามาลองดูด้านนี้สิโอ้ เสียงการผจญภัยของน้องกิจนี่มันค่อนข้างจะท้าทายผมมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ my goodness bro oh my god โคตรเยอะไอ้กิจ
อะไรพี่ อะไรขึ้น
โคตรเยอะโอ้โห ยี่ตรงพี่โคตรเยอะโอ้โหเอ้ยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่บอกว่า GG easy มากคุณผู้ชมคือเราแค่เดินผ่านอะไรประมาณนี้นะฮะ monster พวกนี้ก็ถือว่าเกิดเปลวไฟขึ้นแล้วนะฮะโอ้โห ไอ้กิจ
อืม
no
อะไรครับพี่เกิดอะไรขึ้น
no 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหนี่แน่นี่แน่คือตอนนี้พี่กำลังสู้กับ monster ประมาณ1 ล้านตัวได้นะน้องคิงเนอร์คือแบบว่าตัวมันเยอะมากๆเลย
ถึงแล้วพี่
<laughs> ไม่รู้อ่ะมันอาจจะไม่ถึงก็ได้ว่ะกิจแต่ว่าพี่พูดให้มันดูโอเวอร์ไปก่อนนะ <laughs> โอ
มาแล้วมาแล้ว
้ โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยให้
อุ้ยทองเยอะมาก
ใช่ทองเยอะมากกิจแต่ว่าเรายังไม่เจอ diamond เลยอ่ะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเราเจอ diamond ก็คงเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะอู้ shit
เสียงระเบิด
ใช่เสียงระเบิดจากตรงพี่เองเว้ยน้องกิจคิงเนอร์เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวพี่จะหาอะไรให้เราได้ทำการขุดเล่นอาจจะแบบเจอ diamond อะไรประมาณนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้พวกเรา2คนกันด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับพวกเรา2คนก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับ